สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ หลังจากลงไป ฝังตัวได้นะครับ ตอนนี้ก็ออกันอยู่ข้างล่างแล้วครับ <laughs> โอ้ นี่ครับพลุกพล่านกันอยู่ข้างล่างเลยงานนี้นะ ตอนนี้ก็ลงล่างกันหมดแล้วครับ รถดำนะครับ โอ้ วันนี้มีรถดำอยู่หกคัน แต่อีกคันหนึ่งไปไหนไม่รู้ตอนนี้ นี่ครับ วักไฟใช่ อยู่ในหลุมในบ่อนะครับ จ้วงกันใหญ่เลยจ้วงกันใหญ่เลย เอา ลุยพวกเราลุยลุย <laughs> นี่ครับ แมคโครก็หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้ครับ <laughs> เนื่องจากว่าปล่อยน้ำครับ ปล่อยน้ำลงหลุมไปแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็จะเอา เจาะลงไปอีกครับ เจาะลงไปอีกเจ้าของที่เขาบอกให้เจาะลงไปอีกนะ เขาอยากได้สระลึกๆครับ เขาก็เลยขยายความกว้างของสระแล้วก็ ให้รถแมคโคร ลงไปฝังตัวนะครับ กับรถดำนะครับ ชั้นสองแล้ว ถามว่าลั่นไหมก็ลั่นนะครับ แต่ว่าไม่ลื่นครับผม มีลั่นแต่ไม่มีลื่นนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับ งานนี้ เสียบหัวลงมาอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกลับรถเอานะครับ นี่ลงมากลับรถในบ่อเลยครับ ว่างแล้ว ทีแรกเขา จะเอาบ่อเล็กๆครับสระเล็กๆ ทีนี้เปลี่ยนใจครับ เป็นลูกเบ้อเร่อเลย เขาบอกว่ากลัวดินไม่พอครับ พอกลัวดินไม่พอเขาก็เลยเอาเป็นลูกใหญ่เลยครับ นี่ อันนี้พี่น้องครับ น้องตักให้พี่นะ <laughs> นี่ พี่สาวขับรถดำครับ น้องชายขับแมคโครครับ โอ้ไหลไหลไหล รถไหลรถไหล ไหวไหม มาดูครับ มาดูนะโมจะไหวไหม แรงแรงแรง ต้องไหวสิ ต้องไหวสิ นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตัวจับ โอ้ ขาจับโทรศัพท์พังซะแล้วครับ <laughs> โอ้ ยังกดอยู่ดีอยู่เลย เอา ได้แล้วครับเต็มแล้ว ใช้มือจับเลยทีนี้โอ้ยนี่พังแล้ว เมื่อกี้ยังกดดีๆอยู่เลย เดี๋ยวค่อยซ่อมนะครับเดี๋ยวค่อยซ่อม <laughs> ใช้มือจับไปก่อนนะ โอ้เสียของเลย อันนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ ตายตายตาย เมื่อกี้มันไม่เด้งครับผมก็เลยเอามือไปกดป๊อปเรียบร้อยเลยครับนี่ครับเจ้าของที่ครับ เดินมาแล้ว ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับเมื่อกี้ก็ตะกุกตะกักหน่อยนะพี่น้องนะ <laughs> ขาจับ พังแล้วต้องเสียตังค์ซื้อใหม่แล้ว นะ ตอนนี้ก็ ครึ้มมาอีกแล้วครับหลังจากเมื่อตอนเที่ยงตกไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าที่นี่ไม่ตกนะครับตกในตัวอำเภอเมืองเดชอุดม แต่ฝั่งที่วิ่งงานกันอยู่ไม่ตกครับ ที่ก็จะเต็มแล้วครับเหลืออยู่แค่นี้ครับในที่เท นะ ก็ผ่านไปแล้วน่าจะประมาณสี่ร้อยเที่ยวครับ ดินตรงนี้สี่ร้อยเที่ยว อันนี้เป็นงานจ็อบนะครับงานจ็อบ ที่มาทำกันเนี่ย งานหลักก็คืองานแปลงครับถมที่สร้าง บ้านจัดสรรกับทำรีสอร์ทนะครับ เพราะว่า รถคันใหญ่ครับ เอส เค สองร้อย ของป๋าก็ตักตักอยู่ที่ แปลงสิบหกไร่ครับ ที่ว่า ผมทำรีสอร์ทนะครับ ส่วนแปลงนี้นี่จะถมทำลานรับซื้อข้าวครับ รับซื้อมันสำปะหลังรับซื้อข้าวนะ เขาจะ ติดตาชั่งครับ จะ วางตาชั่ง ทำเป็นลานรับซื้อข้าวเปลือกซื้อมันสำปะหลังซื้อไม้นะครับ พื้นที่เหมาะมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยว เข้าไปเอาดินอีก ใกล้ๆครับผม ระยะทางใกล้ๆ เดี๋ยวเจ็บตัวทุกรอบครับ หมวกก็ไม่ใส่ <laughs> นะ เจ้าของกิจการครับเจ้าของกิจการ นี่แหละครับเขาเรียกว่าคนสู้ชีวิตครับ กางเกงขายาวไม่ต้องครับหมวกไม่ต้องนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะตั้งลำให้เห็นกันในบ่อเลยนะ จะได้ ชมบรรยากาศไปด้วยครับ <laughs> อู้อู้ตายเลยเลยเลย ตรงไหนดีอ่ะ นี่ครับ ถอยไปแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ถอย จะไปเอากับ คัน เอส เค ร้อยยี่ครับ ใครเข้าคันของ Hitachi อี เอ็กซ์ ร้อยยี่ก็เข้าครับนี่ใครเข้าคันนี้ก็เข้าครับ อ่ะเต็มแล้วครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เสียหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย ไป รถไถนี่ก็วิ่งไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะครับรถไถนี่ มากันแล้วครับนุ่นเป็นขบวนเลยฮะ <laughs> ไปทีละสามมาทีละสามเหมือนกันครับ เอ่อพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม จะได้มีคลิปดีๆนะครับ ไว้พี่ๆน้องๆได้ติดตามรับชมนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็กด ติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับผม ท่านจะได้รับชมคลิป นะครับ รถดำรถแมคโครนะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะฮะเป็นการผ่อนคลาย นะฮะเพื่อความสนุกสนานของท่านนะครับ ความเพลิดเพลิน เพราะว่าจริงๆแล้วนี่ ทำคลิปเกี่ยวกับรถบรรทุกหนักนี่ก็ไม่มีไม่มีอะไรที่จะเป็นไอ้นี่ให้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า รถขนดินเนาะรถดำเนาะมันก็อยู่กันแค่นี้ครับวิ่งดินกลับมาใส่ดิน นะ ยกเว้น ช่วงที่เราทำบุญกันนะครับทำงานมิตตรง meeting นะครับตกเย็นมาก็สนุกสนานเฮฮานะฮะ สนุกสนานกันนะครับอย่างยิอย่างอยู่ที่โทหนึ่งนะ ตกเย็นมาก็ถึงเวลาน้ำชานะครับ <laughs> ลินน้ำชากันนิดหน่อยนะ เพราะว่านอกเหนือจาก งานวิ่งดินแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงปิดฤดูก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงฤดูฝนนี้ก็จะ เริ่มจอดกันแล้วครับรถดำ แต่ถ้าฝั่งไหนที่เขามีงาน วิ่งลูกรังนะครับวิ่งหินคุกวิ่งทรายเงี้ยก็เขาก็จะมีงานอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนนี้ก็ สามโมงครึ่งครับจะสี่โมงเย็นแล้วนะครับผม พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ก็ท่านไหนที่ ฝนตกนะครับก็คงจะได้หว่านข้าวแล้วเนาะ หว่านข้าวเป็นฤดู ทำนาแล้วครับฤดูทำนาของคนอีสานนะครับ ช่วงนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ก็ ใช้นาดำเนาะจะไม่มีการหว่านก็รอครับรอให้ฝนมาเต็มทุ่ง นะครับรอให้ฝนมาเต็มทุ่งค่อย ค่อยไถกันนะครับแต่สมัยทุกวันนี้นี่ เนื่องจากว่ามันไปตามยุคสมัยเนาะ ก็กลายเป็นว่านาใช้ดำเมานี่แทบจะไม่มีแล้วครับ มีแต่นาหวาน นะ นาหวานนา แห้งหมดแล้วไม่มีนาตมแล้วนะครับ ขนาดภาคกลางนะครับภาคกลางนี่ก็ ยังเป็น นาหวานหมดแล้วทุกวันนี้ยังไม่มีนาดำ ถ้าจะมี เป็นคล้ายๆนาดำหน่อยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนาหยอดใช่ไหมที่ใช้ ใช้รถหยอดนะครับ ของผมก็เหลืออีก สาม สามแปลงครับเหลืออีกสามแปลงก็เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบไร่ครับเหลืออยู่อีกประมาณสี่สิบไร่นะ ก็ ก็หมดแล้วนะครับก็จะหว่านให้หมดนะครับ น่าจะเป็นประมาณวันพฤหัสนะครับพฤหัสหรือวัน วันศุกร์นะครับ ที่จะหว่าน เพราะว่าคนอีสานนี่เขาก็จะ ถือฤกษ์ถือยามเนาะ คน ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ถือฤกษ์ถือยามที่แรกว่าจะหว่าน วันนี้ครับแต่ แม่แกบอกว่าวันนี้มันเป็นวันศีลดับครับก็คือวันพระขึ้นข้างแรมเนาะเขาเรียกว่าศีลดับ พี่น้องๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่รู้จักศีลดับนะ ศีลดับนี่ก็คือวันพระที่ขึ้นข้างแรมนะครับผมเขาจะไม่นิยมทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เป็น ที่เป็นมงคลเขาก็จะไม่ทำนะครับถือว่าเป็นวันไม่ดีนะครับวันแข็งวัน เขาเรียกว่าวันอะไรอ่ะโอ้ผมก็บอกไม่ถูกนะ ก็คือวันไม่ดีแล้วกันนะ <coughs> แต่ถ้าเป็นข้างขึ้นนี่ทำอะไรก็ดีหมดเขาบอกนะ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ ก็ ควรใช้พิจารณญาณอ่านเลยว่าเฮ้ยลิ้นพันกันซะแล้ว <laughs> ใช้พิจารณญาณนะครับในการ วิเคราะห์พิจารณาข้อมูลเอาเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับการทำงานของทีมงานนะครับ ก็ ถือว่าเป็นทีมงานเดียวเลยนะครับเป็นทีมงานสอแสงทองนะครับ เพราะว่าเสียหนึ่งก็มาฝังตัวอยู่กับป๋าแกแล้วนะครับนะ พี่บูลสายล่องเรา โทรหนึ่งก็อยู่นี่นะครับ <laughs> โทรหนึ่งก็อยู่นี่เหมือนกันนะเสียหนึ่งก็อยู่นี่นะ ตอนนี้สามทีมงานนะครับอยู่ตรงนี้นะโทรหนึ่งหนึ่งคัน นะพี่บูลสายล่องอีกสองคันก็คือแมคโครหนึ่ง รถดำหนึ่งนะครับ ก็ได้อาศัยบุญบารมีแล้วกันถือว่าเป็นบุญบารมีของป๋าแกนะครับ เราก็ได้ทำงานร่วมกับแกนะครับผม โอ้เจาะลึกมากครับเจาะดินดานแล้วงานนี้โอ้ย เจาะไปถึง ก้นบึ้งเลยนะโอ้โห นี่ครับ เสียงเกานะครับ นี่ผมจะให้ดูนะว่าลึกไม่ลึกนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่น้อง ดึงไม่ออกครับโอ้ย ผมไม่ได้สต็อปไว้นะเอาแบบด้นๆสดๆเลยนี่ครับ กำลังขุดเจาะลงไปเลย นี่ โอ้มือบังอีกโอ้ย สารพัดสารเพ มันก็จะตะกุกตะกักหน่อยแล้วเออเจ้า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  ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง <laughs> นี่ครับมีเล่นกันมีหยอกล้อกันครับสนุกสนานเฮฮาครับ ไม่มีความเครียดนะครับในการทำงานนะครับเราสนุกสนานกับการทำงานมันก็จะมีความสุขครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปใส่ดินแล้วว่างนะครับ จะลงไปใส่ดินกับเสียหนึ่งครับ ลงไปหาเท่าแก่หนึ่งเลย เมื่อช่วงเช้าก็โทรพูดคุยกับเสียตินครับ เท่าแก่ตินโทรมาเล่นด้วยนะครับก็ด้วยความคิดถึงกันเนาะ พี่น้องครับ ก็คุยพูดคุยทักทายกันอยู่ ร่วมๆยี่สิบนาทีครับก็วางสายไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมติดตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ